ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นั้น ขอเอาใจเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับห้องเช่ากันสักหน่อยนะครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง เขาเพิ่งจะย้ายที่ทำงานใหม่ครับ และมีความจำเป็นต้องหาห้องเช่าอยู่ ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็พยายามหาห้องเช่าในราคาที่ถูกมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเขาก็ได้ห้องห้องหนึ่งมาครับ ฟังดูแล้วก็น่าจะไปได้ดีใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ก็คือห้องห้องนี้มันมีเรื่องราวบางอย่างที่น่ากลัวซ่อนอยู่ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณท็อปครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา คุณท็อปได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้เข้ามาทำงานที่สำนักงานเขตแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร หลังจากที่ได้งานทำด้วยความที่สำนักงานเขตแห่งนี้นั้น อยู่ห่างไกลจากบ้านที่เขาอยู่เป็นอย่างมากเลยครับ การที่เขาจะต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน เพื่อมาทำงานอีกฝั่งหนึ่งของเมืองหลวง มันทำให้เขาเหนื่อยล้าและสูญเสียเวลาไปกับการอยู่บนถนน เมื่อเป็นแบบนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะหาห้องเช่าเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานสักเท่าไหร่ครับ พยายามหาห้องเช่าราคาถูกที่ใช้เพียงแค่อาศัยพักนอนเพียงอย่างเดียว ไม่ต้องการห้องที่หรูหราอะไรมากมาย และหลังจากที่ใช้เวลาหาอยู่หลายวัน ขี่รถเข้าออกซอยเล็กๆอยู่หลายซอย ในที่สุดเขาก็ได้พบเจอกับห้องพักที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานครับ หอพักแห่งนี้เป็นตึกแถว4ชั้นที่ดูทรุดโทรม ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆที่รอบข้างเต็มไปด้วยพื้นที่รกร้างมากมาย เมื่อมองจากภายนอกจะได้พบว่าตัวตึกเองเนี่ยดูเงียบอย่างผิดปกติเลยครับ ไม่มีเสียงคน ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่าหอน แต่คุณท็อปเองบอกว่าเขานั้นก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับ เขาเดินตรงเข้าไปที่ด้านในเพื่อตั้งใจจะสอบถามเกี่ยวกับห้องว่าง เมื่อไปถึงเขาได้พบว่าที่ชั้นล่างของอาคารแห่งนี้นั้นเปิดเป็นร้านซ่อมทีวีครับ คุณท็อปได้พบกับคุณลุงท่านหนึ่ง ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าของหอพัก เขายิ้มทักทายหลังจากนั้นก็ได้แจ้งความประสงค์ของการเข้ามาในวันนี้นะครับ ซึ่งคุณลุงเองก็ทำท่าคิดอยู่ได้ไม่นาน แล้วก็เอื้อมมือไปหยิบกุญแจมาดอกหนึ่ง ลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินนำคุณท็อปขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง เมื่อเดินขึ้นไปถึงที่ด้านบนมันทำให้คุณท็อปได้เห็นว่า หอพักแห่งนี้ก็เป็นหอพักราคาถูกโดยทั่วไปนะครับ ที่หน้าห้องแต่ละห้องก็เต็มไปด้วยชั้นวางรองเท้ามีครบทุกอย่างเลยครับตั้งแต่รองเท้าแตะยันรองเท้าผ้าใบที่ชั้นนี้มีห้องพักตั้งเรียงรายกันอยู่ประมาณ10กว่าห้อง เขาเดินตามคุณลุงเข้าไปจนเกือบสุดทางเดินเลยครับแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่ง คุณลุงใช้กุญแจที่มีอยู่ในมือค่อยๆไขเปิดเข้าไป ในระหว่างนั้นแกก็หันหน้ามาพูดกับคุณท็อปนะครับว่าห้องนี้เนี่ยว่างอยู่สามารถย้ายเข้ามาพักได้เลย ค่าเช่าเดือนละ 2,000 รวมค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่ว่าห้องนี้ไม่มีแอร์นะมีแค่พัดลมเพดาน คุณท็อปได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้ารับเบาๆครับ ตัวเขาเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วครับขอเพียงแค่ว่าเป็นห้องพักราคาถูกที่อยู่ใกล้กับสำนักงานและเดินทางสะดวกแค่นั้นก็พอแล้วครับ เมื่อเปิดเข้าไปด้านในเขาบอกว่าห้องพักห้องนี้ก็ดูกว้างกว่าที่เขาคิดไว้นะครับ ภายในห้องค่อนข้างจะโล่งมีเตียงไม้ขนาด5ฟุตโต๊ะเล็กๆ1ตัวและเก้าอี้เหล็กที่วางตั้งอยู่คู่กัน พื้นกระเบื้องเป็นสีซีดที่แตกร้าวอยู่บางจุด ผนังห้องสีขาวมนๆที่ในตอนนี้เริ่มจะลอกออกมาแล้วบ้าง ที่ด้านในสุดของห้องเป็นส่วนของหน้าต่างที่มีผ้าม่านเก่าๆสีเทาดูแข็งทื่อเหมือนมันไม่เคยถูกซักมาก่อน ที่อยู่ไม่ห่างจากกันก็คือห้องน้ำที่ตั้งอยู่มุมขวามือเป็นห้องเล็กๆแคบๆและชื้นมีกลิ่นท่อเก่าลอยออกมาจางๆ คุณท็อปเดินสำรวจห้องอยู่ได้สักพักก่อนที่จะหันไปถามกับทางเจ้าของครับ ว่าห้องพักห้องนี้นะว่างมานานหรือยังแล้วทำไมคนเก่าถึงย้ายออกไป ชายชาราคนนั้นไม่ได้สบตาครับและตอบกลับมาเพียงสั้นๆแค่ว่า ก็อยู่คนเดียวมันเหงาไงเขาก็เลยย้ายออกไปอยู่กับเพื่อน คำตอบนั้นมันทำให้คุณท็อปไม่ได้คิดอะไรเลยครับ เขาคิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนย้ายเข้ามาและมีคนย้ายออกไป ทำให้หลังจากนั้นคุณท็อปจึงตัดสินใจที่จะขอเช่าห้องนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น2 วันถัดมาคุณท็อปก็ขนย้ายข้าวของเข้ามาไว้ที่ห้องนี้นะครับ ด้วยความที่สิ่งของส่วนตัวมันก็ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรเขาใช้เวลาขนย้ายแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ และในคืนนั้นก็เป็นคืนแรกที่คุณท็อปได้นอนค้างที่ห้องห้องนี้นะครับ ทุกอย่างในคืนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปกติ หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวจนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเขาก็เข้านอนในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ ภายในห้องเงียบอย่างแปลกประหลาดเลยครับ เสียงเดียวที่ได้ยินก็คือเสียงใบพัดจากพัดลมเพดานที่มันหมุนดังคลืดคลืดอยู่ตลอดเวลา แต่ในจังหวะที่คุณท็อปกำลังจะหลับอยู่นั้นแสงไฟจากภายนอกที่สาดเข้ามาในห้อง ทำให้เขาได้เห็นบางอย่างที่มันน่าแปลกใจ คือที่มุมห้องตรงบริเวณใกล้กับผ้าม่านเขาเห็นเงาเงาหนึ่งครับเป็นเงารูปร่างของผู้หญิงกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ด้วยความตกใจทำให้คุณท็อปรีบหันหน้ามองดูในทันที แต่กลับได้พบเพียงความว่างเปล่าครับ แสงเงาที่เห็นเมื่อกี้มันหายไปแล้ว ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอาจจะเป็นแค่เพียงเงาสะท้อนจากวัตถุอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านนอกห้องหลังจากนั้นเขาก็เข้านอนต่อนะครับ คืนนั้นทั้งคืนผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คุณท็อปบอกว่าในช่วงเช้าวันต่อมาหลังจากที่เขาตื่นขึ้นแล้วเขากลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่เลยครับ ตื่นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยๆทั้งที่ตัวเองนอนมาแล้วตลอดทั้งคืนแต่ว่าเหมือนร่างกายไม่ได้นอนพักเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆครับ และไม่ใช่แค่เพียงคืนแรกคืนเดียวแต่ในคืนต่อๆมาตลอดเวลาที่คุณท็อปใช้ชีวิตอยู่ภายในห้องพักห้องนี้ มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัว มันไม่ใช่เพราะความเก่าไม่ใช่เพราะความร้อนหรือว่ากลิ่นอับ แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าห้องนี้มันไม่ได้ว่างเปล่าครับมีใครบางคนพักอาศัยอยู่กับเขาด้วยรวมถึงตัวหอพักเองก็แปลกด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะในช่วงเวลาที่เขาเดินทางกลับมาจากที่ทำงานในตอนเย็นนั้นเขามักจะได้พบว่า บันไดตึกยังคงเงียบไม่มีเสียงคนไม่มีประตูไหนเปิดและไม่มีใครเดินสวนออกมาเลย ทั้งตึกเนี่ยเป็นเหมือนตึกร้างทั้งที่เจ้าของเคยบอกกับเขานะครับว่าห้องอื่นๆก็มีคนพักอยู่ตามปกติ มีอยู่วันหนึ่งครับหลังจากที่เขากลับมาถึงห้องในช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็น เมื่อไขประตูเปิดเข้าไปคุณท็อปก็ต้องตกใจ เพราะสายตาได้เห็นว่าฝาชักโครกที่ปกติแล้วเขามักจะปิดมันไว้อยู่เสมอแต่ในวันนี้มันกลับเปิดอยู่ครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าตัวเขาเองยืนยันว่าเขาไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อน ที่มากไปกว่านั้นคือเขารู้สึกได้เลยครับว่าบรรยากาศภายในห้องพักมันเปลี่ยนไป มันแน่นขึ้นมันหนักขึ้นจนร่างกายรับรู้ได้อย่างชัดเจน แต่คุณท็อปก็ยังคงพยายามมองผ่านเรื่องนี้ไปครับเพราะเขาคิดว่าเขาคงจะต้องทำงานหนักมากเกินไปจนทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าสะสม ในคืนนั้นคุณท็อปก็ยังคงทำทุกอย่างตามปกตินะครับ อาบน้ำทำธุระส่วนตัวหลังจากนั้นก็เข้านอน เขานอนหงายลืมตาอยู่ในความมืดครับ แสงไฟจากเสาไฟด้านนอกลอดผ่านเข้ามาทางขอบหน้าต่าง ส่งผลทำให้เกิดเงาจางๆสะท้อนไปทั่วทั้งห้อง เขาเห็นเงาโต๊ะเงาเก้าอี้เงาเตียงและมีเงาบางอย่างที่ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัวเพราะเงาของผู้หญิงคนนั้นกลับมาอีกครั้งแต่ในวันนี้แตกต่างออกไปเพราะว่าคุณท็อปปิดผ้าม่านเอาไว้ครับ ทำให้เห็นเธอแค่เพียงครึ่งท่อนล่างเท่านั้น แค่เห็นเพียงแป๊บเดียวก็ทำให้คุณท็อปรู้ได้ในทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นคนเดิมกลับมาอีกแล้ว เขาจึงรีบพลิกตัวหันหน้าหนี ในตอนนั้นเขายอมรับครับว่าหัวใจเขาเต้นแรงไปหมด ทำได้แค่เพียงหลับตาแน่นและไม่กล้าหันกลับไปมองอีก คุณท็อปบอกว่าเขานอนเกร็งอยู่แบบนั้นนานมากเลยนะครับไม่กล้าขยับตัวด้วยซ้ำแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกครับ เขานอนอยู่แบบนั้นจนเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เช้าวันรุ่งขึ้นเขาตื่นมาด้วยอาการเวียนหัวเล็กน้อย คุณท็อปรีบอาบน้ำแต่งตัวและเดินทางออกจากห้องตั้งแต่6 โมงเช้า พยายามไม่หันหลังกลับไปมองตอนที่ปิดประตูห้องด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างกำลังยืนจ้องมองเขาอยู่ เขาเดินทางไปถึงที่ทำงานและได้พบกับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อว่าต้น ซึ่งหลังจากที่ได้มองหน้ากันต้นก็พูดขึ้นมาในทันที ว่ามึงไม่ได้นอนหรือไงทำไมหน้ามึงโทรมจังเลยวะ คุณท็อปก็ได้แต่ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่อ่อนล้า บอกว่าห้องมันนอนไม่ค่อยหลับว่ะรู้สึกอึดอัดตลอดเวลาเหมือนมีคนอยู่ด้วยยังไงก็ไม่รู้ คำถามนั้นเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของบทสนทนาต่อมาครับ เพราะว่าหลังจากนั้นคุณท็อปก็ได้เล่าว่าตัวเองเนี่ยพักอยู่ที่ไหนและได้พบเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่เล่าออกไปก็ทำให้ต้นถึงกับหน้าถอดสี ต้นได้บอกกับเขาว่าตัวของต้นเองเนี่ยเคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันครับ ว่าห้องพักที่คุณท็อปพักอยู่ในตอนนี้ก่อนหน้านี้มีพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นี่เคยพักอยู่ แต่ว่าในตอนนี้เขาลาออกไปแล้ว เขามักจะมาเล่าให้คนอื่นฟังอยู่เรื่อยๆว่าตลอดเวลาที่เขาพักอยู่ที่นั่นเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆรู้สึกเหมือนโดนจ้องมองและได้พบกับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งในตอนกลางดึก มันทำให้เขาต้องรีบหนีออกมาในกลางดึกของคืนนั้น สิ่งที่ต้นเล่าให้ฟังทำให้คุณท็อปถึงกับเงียบไปเลยครับ เขาไม่กล้าถามต่อว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นและความน่ากลัวของห้องนี้มันมีอีกไหม เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาถามออกไปแล้วและถ้าต้นตอบอะไรบางอย่างกลับมามันจะทำให้เขาไม่สามารถพักอยู่ที่ห้องนี้ได้อีกต่อไปอย่างแน่นอนหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นคุณท็อปก็เริ่มหลีกเลี่ยงที่จะเดินทางกลับห้องเร็วนะครับ เขานั่งเล่นอยู่ที่ร้านข้าวจนดึกรอให้ตัวเองง่วงจัดๆแล้วค่อยเดินทางกลับห้องเพื่อนอนหลับอย่างรวดเร็ว ซึ่งการทำแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะครับแต่สุดท้ายแล้วคนจะโดนยังไงมันก็ต้องโดนนะครับ มีอยู่คืนหนึ่งครับคุณท็อปก็เดินทางกลับมาถึงห้องในช่วงเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่ม เขายืนลังเลอยู่ที่หน้าประตูนานเกือบ5 นาทีได้มือจับลูกบิดไว้แน่นแต่ก็ไม่กล้าเปิดเข้าไปเพราะเขารู้สึกได้เลยครับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นคุณท็อปก็ไม่มีทางเลือกนะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงเขาเองก็ไม่มีที่ไปอยู่ดี ในที่สุดก็เปิดประตูเข้าไป ทันทีที่บานประตูเปิดอ้าออกกลิ่นอับที่คุ้นเคยก็ลอยออกมาตามลมแต่ในวันนี้มันไม่เหมือนเดิมครับมันมีกลิ่นอื่นปนอยู่ด้วย มันเป็นกลิ่นเหมือนฝุ่นเก่าๆซึ่งกลิ่นนี้มักจะอยู่ในห้องที่ได้ถูกปิดตายเอาไว้และไม่มีคนอยู่มานาน ซึ่งคุณท็อปเองก็พยายามแสดงออกนะครับว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร เขาทำทุกอย่างเป็นปกติทำธุระส่วนตัวหลังจากนั้นก็เข้านอน แต่ในกลางดึกคืนนั้นช่วงเวลาประมาณ 2:00 นระหว่างที่กำลังนอนหลับอยู่คุณท็อปก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ภายในห้อง เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงหายใจของใครบางคนที่ฟังดูแล้วติดติดขัดขัด คนคนนั้นกำลังหายใจไม่ออกและทรมานเหมือนกำลังจะขาดใจ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอยู่ๆก็มีเสียงอะไรไม่รู้ดังตามขึ้นมา ฟึบ ฟึบ แค่ฟังก็รู้ได้ในทันทีครับว่าเป็นเสียงผ้าม่านหลังห้องที่กำลังเลื่อนเปิดออกอย่างรวดเร็ว ด้วยความตกใจทำให้คุณท็อปลืมตาและจ้องไปที่หน้าต่างหลังห้องในทันที ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีดครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังห้อยตัวเองอยู่กับเหล็กดัดของหน้าต่าง เธอแต่งกายด้วยชุดนอนยาวสีขาวผมเผ้ายาวกระเซาะกระเซิง ผู้หญิงคนนั้นกำลังดิ้นทุรนทุรายมือทั้งสองข้างจับอยู่ที่คอเหมือนกำลังพยายามดึงรั้งเชือกเส้นนั้นเพื่อให้ตัวเองมีอากาศ มันก็เลยทำให้เกิดเสียงนั้นขึ้นมาครับเสียงแห่งความทุกข์ทรมานที่คุณท็อปได้ยินอยู่ในตอนนี้ เมื่อเห็นแบบนั้นด้วยความตกใจคุณท็อปก็คุมสติไม่อยู่แล้วครับ เขาลนลานลงจากเตียงพุ่งไปที่ประตูเปิดมันออกแล้วก็โจนออกไปที่นอกห้องในทันที ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับได้แต่ไปนั่งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนั่งอยู่นิ่งๆแบบนั้นจนถึงเช้าด้วยความหวาดกลัวทำให้เช้าวันนั้นคุณท็อปตัดสินใจที่จะย้ายออกจากห้องเช่าในทันทีนะครับ แต่ว่าตัวเขาเองก็อยากรู้ว่าห้องที่เขาไปนอนพักอยู่มันมีอะไรกันแน่ คุณท็อปจึงตัดสินใจเดินเข้าไปพูดคุยกับคุณลุงเจ้าของหอพักครับเขาเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เจอและพยายามสอบถามกับแกว่าห้องนั้นมันมีอะไรหรือเปล่า คุณลุงได้ยินคำถามก็ได้แต่ทำหน้านิ่งๆคิดอยู่นานครับแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ7ปีก่อน ก่อนที่คุณท็อปจะมาเช่า มีหญิงสาววัยประมาณ30ปีเข้ามาพักอยู่ที่ห้องนี้เพียงลำพัง ผู้หญิงคนนี้ทำงานในร้านอาหาร เธอไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และมักจะกลับบ้านดึกอยู่เป็นประจำ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน เธอเองเริ่มมีอาการเครียด นอนไม่หลับ และมักจะพูดถึงเสียงกระซิบบางอย่างอยู่บ่อยๆ เพื่อนร่วมงานของเธอเริ่มสังเกตได้ว่า เธอมีอาการไม่ปกติครับ เริ่มหลอนและเหมือนมีอาการทางจิต และเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น พอมีอยู่คืนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ได้ห้อยตัวเองกับเหล็กดัดของหน้าต่างจนเสียชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น ห้องเช่าห้องนี้ก็ถูกล้างทำความสะอาดให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม โดยที่ไม่มีการทำบุญ ไม่มีการบอกกล่าว และหลังจากที่กลับมาเปิดให้เช่าอีกครั้ง ไม่ว่าใครที่ได้เข้ามาเช่าอยู่ ก็อยู่กันไม่นานครับ อยู่ได้ไม่เกิน 3-4 คืนเลยสักคน คุณลุงจึงตัดสินใจที่จะปิดห้องพักห้องนั้นไว้ยาวนานมากกว่า 3 ปี เมื่อเวลาผ่านมาแกคิดว่าก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ คุณลุงจึงตัดสินใจเปิดให้เช่าอีกครั้ง และคุณท็อปก็เป็นคนแรกที่ได้เข้ามาเช่าห้องนี้อยู่ สิ่งที่ได้ยินมันทำให้คุณท็อปขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เขารู้และเข้าใจได้ในทันทีว่าสิ่งที่ตัวเองพบเจอมันคืออะไร เขาจึงรีบเก็บข้าวของและขนย้ายออกมาจากห้องเช่าห้องนั้นในทันที ซึ่งทางคุณลุงเองก็ได้คืนเงินมัดจำและค่าเช่าห้องทั้งหมดให้ โดยที่ไม่ได้หักไว้แต่อย่างใด และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณท็อปมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เรื่องราวเกี่ยวกับห้องเช่าราคาถูกเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ฟังดูแล้วใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะหาทางประหยัดกันถ้าอันไหน save ได้ก็คงอยากจะ save ครับรวมถึงการไปหาห้องเช่าราคาถูกอยู่ด้วย แต่ก็ใช่ว่าห้องเช่าทุกห้องจะมีประวัติที่ไม่ดีนะครับ มีห้องเช่าดีๆราคาถูกอยู่มากมายให้เพื่อนๆได้เลือกสรรกันแต่ก็ยอมรับนะครับว่ามีอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ซ่อนเรื่องราวบางอย่างเก็บไว้โดยที่เราก็อาจจะไม่รู้มาก่อนแล้วเพื่อนๆล่ะครับส่วนตัวแล้วเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับห้องเช่ากันบ้างหรือเปล่า คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ